สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขทุกคนครับมื้อนี้มาพอครับไผพ้นอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ไผพ้นสิพามา เฮ็ดสีครับกับงานสีเฟอร์นิเจอร์ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเฮ็ดตัวอย่างกันเบิ่งครับกับวิธีการทำสีเฟอร์นิเจอร์ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะครับเดี๋ยวไผพ้นสิพามาเฮ็ดครับมื้อนี้ไผพ้นก็ได้นำนี่ครับ ไม้อัดสักนะครับ ทาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับไม้อัดสักครับ ไม้อัดสักนะครับซีเมนต์นะครับนี่ครับไม้อัดสักลายภูเขานะครับ นี่ครับ อาจจะนี่ไผพ้นตัดเป็นชิ้นน้อยๆมันก็เลยบ่ ได้ลายภูเขามากก็เลยแสกไม้นิดๆน้อยๆครับ นี่มาสองแผ่นเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดสีให้เบิ่งครับกับวิธีขั้นตอนการเฮ็ดสี ธรรมชาติครับนี่เป็นขั้นตอนการเฮ็ดสีธรรมชาติ ไม้สักนะครับ มาสิเฮ็ดแบบมีเฮ็ดง่ายจังไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาแนะนำกันครับว่ามีอย่างแน่ครับการเฮ็ดสี ธรรมชาติครับสิใส่อย่างแน่ครับ ก่อนอื่นนะครับก็มี ที่ขาดบ่ได้ครับ เชล็กครับ นี่ครับ เป็น เชลกขาวนะครับเนี่ยที่ผสมกับแอลกอฮอล์นะครับเมทิลแอลกอฮอล์นะครับผสมกับเมทิลแอลกอฮอล์เป็นเชลกขาวนะครับหรือสิใส่ซื้อเป็นเชลกขวดก็ได้นะครับสามารถใส่ได้กันครับเชลกแดงเชลกขาวครับนี่ครับมาทาครับทาเพื่อกันยางไม้นะครับเวลาเขาเฮ็ดสีธรรมชาติแล้วครับมันก็จะมี ถ้าเขาบ่ทาเชลกไว้กันไว้บอกไว้เนี่ยมันก็สิเกิดเป็นแบบ มียางไม้ออกมานะครับก็คือวิธีการที่ผมเฮ็ดนี่คือเฮ็ดสีแบบ โอกธรรมชาติสมัยเก่าด้วยครับว่าเฮ็ดแบบไหนขั้นตอนมีแบบไหนครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยกับการเฮ็ดงานครับก็คือ
ก็อื่นต้องมีเชลก ต่อมาก็เป็นแลกเกอร์เงาก็ได้ครับ เป็นแลกเกอร์เงา ก็คือเป็นตัวแลกเกอร์นะครับเดี๋ยว
เป็นแบบเดี๋ยวไฟพ่นออกมาให้เบิ่งครับ ท่านเปิดสักอันเดี๋ยวเปิดกัน ฟ้าไป
นี่ครับ หลังจากมีเชลกแล้วที่ผสมแล้วนะแล้วก็มามีแลกเกอร์เงาครับนี่เป็นแลกเกอร์เงาผสมทินเนอร์นะครับแลกเกอร์เงาผสมทินเนอร์หรือที่ใส่ sealer ครับนี่ sealer ครับ ผสมกับทินเนอร์กันครับเป็นส่วนผสมของทินเนอร์คือกันครับนี่ครับสามอย่างนี้ครับ สีมักเงาก็ได้หรือสีมัก sealer ก็ได้ตัว sealer กับตัวเงานี่ทำงานไข่กันนะครับ sealer นี่ก็ทำให้มีเนื้อครับให้ฟิล์มสีหนานะครับตัวแลกเกอร์เงาคือกันทำให้ฟิล์มสีหนานะครับแล้วก็สามารถผู้ใดมักเงาก็เคลือบเงาได้เลยครับ คันผู้ใด มักด้านก็จะคอยเอาด้านมาทับครับนี่ครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับคือ shellac sealer หรือว่าแลกเกอร์เงานะครับ กับทินเนอร์นะครับขาดบ่ได้ครับกับการเทสีโอ๊คครับกับการทำสีโอ๊คครับที่ขาดบ่ได้ก็คือแลกเกอร์เงาทินเนอร์ shellac แอลกอฮอล์แล้วก็ sealer ผสมกับทินเนอร์นะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็กระดาษทรายนะครับเป็นกระดาษทรายแดงก็ได้กระดาษทรายขาวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีแปรงขนกระต่าย แบบนี้นะครับ ถ้าทำเป็นสีย้อมเราก็ต้องมีซักแห้งหรือน้ำมันสนนะครับแล้วก็หมึกพิมพ์นะครับแต่วันนี้ผมจะทำสีธรรมชาติโดยที่ว่าไม่ได้ย้อมนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คือทำสีธรรมชาติลายไม้นะครับเป็นลายไม้สักนะครับวันนี้ว่าทำยังไงเดี๋ยวมาดูครับขั้นตอนและวิธีการทำครับ ครับ มั้งครับขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษทรายก่อนนะครับ ฉีกกระดาษทรายเป็นชิ้นก่อนนะครับชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ หรือจะแผ่นใหญ่อย่างนี้เรามาพับครึ่งนะครับ นี่นะครับ ให้เป็น4 ต่อ 1นะครับ4ก็ได้นะครับ นะครับพับให้มันฉีกง่ายนะครับอันนี้เขาเรียกกระดาษทรายยูริเทนนะครับเป็นกระดาษทรายท้องขาวแบบนี้เขาเรียกกระดาษทรายยูริเทนนะครับแต่ถ้าเป็นกระดาษทรายเป็นธรรมดาจะพื้นสีเหลืองนะครับ นี่เป็นกระดาษทรายยูริเทนนะครับ ใช้ขัดละเอียดนะครับได้เช่นกันครับแต่นี่ผมไม่มีกระดาษทรายธรรมดานะครับก็เลยจะเอากระดาษทรายยูริเทนมาขัดไม้ก่อนนะครับใช้ได้เช่นกันนะครับ นะครับ นำไม้นะครับ เอามาขัดก่อนนะครับ ขัดทำความสะอาดนะครับขัดทำความสะอาดไม้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ การทำสี โอ๊ก เป็นแบบสีธรรมชาตินะครับ นี่ครับเรามาขัดนำกระดาษทรายมาขัดไม้ให้ สะอาดก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ ขัดตามขอบตามมุมนะครับเอาเสี้ยนออกนะครับเผื่อมีเสี้ยนมีอะไรครับไม้ มันก็จะได้สะอาดนะครับนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับ
ขัดนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ นำมาขัดให้สะอาดนะครับ เพื่อว่ามันจะมีกาวหรือว่ามีรอยขูดขีดบนไม้มันก็จะได้ทำความสะอาดไปในตัวนะครับ มันจะได้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ขัดก่อนเรามาทำสีเลยเนี่ย มันจะมีรอยขีดรอยอะไรตามไม้ตามนี้มันก็จะเห็นมันก็จะฟ้องนะครับ เวลาเราทำสีไปนะครับ ดังนั้นเราต้องมาขัดก่อนนะครับ ขัดไม้ใหม่ให้สะอาดก่อนนะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ทุกขั้นตอนก่อนการทำสีนะครับ เราต้องมาขัดที่ไม้ใหม่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด นี่นะครับ พอทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดนะครับ เทปกาวไว้หัวก่อนนะครับ เผื่อว่าให้เป็นขั้นตอนนะครับว่า เราจะทาฟิล์มสีมันจะหนาขนาดไหน เราก็จะมาติดไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการดูว่า แต่ละขั้นตอนนั้น มันจะมีวิธีแล้วก็ฟิล์มสีจะหนาบางขนาดไหน เราก็จะได้รู้นะครับ
เนี่ยครับ
ติดหัวไม้ไว้ก่อนเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ กับการทำงานนะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึง นะครับ นี่ติดไว้ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากเราขัดแล้วเรามาติดไม้ไว้ก่อนนะครับ นะครับ ติดแล้วรีดดีๆนะครับ รีดให้กระกาวมันติดลงไปแน่นๆนะครับ มันจะได้ไม่ซึมนะครับนี่ครับติดรีดดีๆ เพื่อกันไม่ให้รอยเชลกหรือรอยน้ำรอยอะไรซึมลงไปได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็ได้ไม้สะอาดสะอาดแบบนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็นำเทปกาวนะครับ มาติดไว้นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็นำแปรงนะครับ นี้นะครับแปรงก็ออกใหม่เลยครับเนี่ย เดี๋ยว
เอาถุงยางออกก่อนนะครับ
นะครับ นำแปรงนะครับขนกระต่ายนะครับ เอา ขนที่มันหลุดๆนี่ปัดออกให้มันก่อนเลยหรือถ้าเรามีกาวร้อนเราก็กาวร้อนหยอดก่อนก็ได้นะครับเผื่อว่าไม่ขนแปรงมันหล่นนะครับถ้าเป็นแปรงใหม่นะครับแต่นี่ผมไม่มี กาวร้อนนะครับก็เลยจะเอาอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาครับก็คือการทาเชลกนะครับ นี่นะครับเชลกก็คือเป็นเชลกที่ผมบอกนะครับ เป็นเชลกขาวที่ผสมเมทิลแอลกอฮอล์แล้วนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ ถ้าใคร ชอบข้นๆก็เอาข้นๆได้เลย ถ้าใครชอบใสก็สามารถเอาแบบใสๆได้นะครับ นี่ครับเชลกของเรานะครับ นี่ครับ
เชลแลกนะครับ ขั้นตอนนะครับ
ขั้นตอนแรกคือขัดไม้ขั้นตอนต่อมา ก็คือการทานะครับ ทาเชลแลกเคลือบนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดอย่างนี้ก็สัก2เที่ยวก็ได้นะครับหรือ3เที่ยวก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ครับ เที่ยวแรกทาไปแล้ว หนึ่งแปรง นี่ครับทาทับลงไปอีกนะครับนี่ครับเดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะครับเราทิ้งไว้รอให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะครับ
รอให้มันแห้งนะครับนี่ครับวางไว้ก่อนนะครับ ต่อมาแล้วก็แผ่นนี้มาทำต่อนะครับ
ทาไปเลยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะครับ ทีนี้รอมันแห้งเดี๋ยวเราค่อยมาทาอีกเที่ยวที่2นะครับเดี๋ยว เราไว้ก่อนนะครับรอให้มันแห้งก่อนนะครับ เชลแลกนี่แห้งไม่ยากนะครับแป๊บเดียวก็แห้งนะครับพูดถึงเชลแลกนะครับ นี่ครับ
รอมันแห้งๆนิดนึง
ถ้าอยากให้มันแห้งเร็วหน่อยแล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับ วางไม้ก็คือเผยอให้มันเอียงอย่างนี้นะครับ ให้มันเอียงเอาที่มาลองแล้วก็ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ให้มันเอียงแบบนี้ เพื่อที่จะได้ให้ ฟิล์มสีมันแห้งเร็วนะครับเดี๋ยววางนี้ก่อนน่าจะเห็นนะครับโอเคนี่ครับ นี่นะครับ ก็คือวางให้เป็นมุม เฉียงอย่างนี้นะครับ เวลาลมพัดแล้วมันจะทำให้ฟิล์มสีของเรานั้นแห้งเร็วนะครับ นี่ครับคือขั้นตอนการ ทำสีธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่แค่นี้ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดเทปนะครับ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่ง นี่เที่ยวแรกนะครับ ทาเชลแลกเที่ยวแรกเราก็ติดไว้ ที่นึงนี่ครับ
นี่ก็เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ติดไว้ เหมือนกัน ผมทำเป็นสเต็ปนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับว่าฟิล์มสีเราจะขนาดไหนนะครับ นี่ครับหลังจากที่ว่าเราทาเชลแลกไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับเราก็มา ถ้ามันเป็นเม็ดอะไรอยู่แล้วก็ลูบๆนะครับนำกระดาษทรายเก่าๆนะครับ มาลูบๆๆๆนี่ครับ
พอให้เม็ดมันหาย
ครับหลังจากนั้นเราก็มา ทาเชลแลกเที่ยวที่2นะครับ นี่นะครับ ทาไปเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเคนะครับ นี่เชลแลก2เที่ยวแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวก็วางเฉียงเหมือนเดิมนะครับวางให้ลมมันพัดตีขึ้นนะครับมันจะได้นั่นนี่ก็เหมือนกัน รูป
รูปนะครับ
แล้วก็
ปัดออกนิดนึง
หลังจากนั้น เราก็ ทานะครับ เรียก
เที่ยวหนึ่งนะครับ
นี่ครับปัดไปเลยนะครับนี่ครับ แค่นี้พอนะครับ นี่ก็เป็นทาเชลแลก2เที่ยวแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ ให้แห้งนะครับ
ลมนะครับลมแรง
นี่ครับ โอเคเราจะทาเชลแลกแค่2เที่ยวพอนะครับเพราะว่าเป็นแค่ไม้อัดเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นไม้จริงแล้วก็ทาสัก3เที่ยวก็จะดีนะครับแต่นี่เป็นไม้อัดผมจะทาแค่2เที่ยวนะครับโอเค นะครับพอเรา ทาเชลแลกเสร็จแบบนี้นะครับ ก็คือทา2เที่ยวแล้วนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ เราก็จะได้สีไม้ขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับสีไม้ก็จะประมาณนี้นะครับเชลแลกก็คือจะเป็นการบล็อกสีให้เลยนะครับนี่ครับสีก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ ทา2เที่ยวแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะติดเทปกาวนะครับ เป็นการทาเชลแลกเที่ยวที่2ไว้นะครับ เทปกาวไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะติดไว้อย่างนี้นะครับ นี่เป็นเชลแลก2เที่ยวนี้เชลแลก
เที่ยวหนึ่งนี่ไม้ธรรมดานะครับ
นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็
ติดไว้แล้วนะครับ
เราก็มาขัดนะครับ นี่ครับ ลูบๆผ่านๆเฉยๆนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
เพื่อว่าให้เม็ดเชลแลกให้อะไรมันออกนะครับ นี่ ครับ อย่างนี้นะครับ ก่อนนะครับแล้วก็แผ่นนี้แล้วก็มา ขัดเช่นกันนะครับขัดผ่านๆนะครับ ขัดผ่านๆพอให้เม็ด
เล็กมันออกเฉยๆนะครับ
นี่ครับ มันก็จะได้ลื่นนะครับก็จะได้ไม่สากนะครับผิวนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเคลือบด้วย นี่ครับ
นี่ก็คือ
sealer นะครับนี่ sealer นะครับ นี่ครับ sealer ที่ผสมแล้วนะครับนี่นะครับ นำ sealer ที่ผสมกับทินเนอร์นะครับเพื่อที่จะ ให้ฟิล์มสีมันหนานะครับ
แล้วก็เวลาทา sealer นี่ก็คืออย่างหนึ่งมันได้เนื้อที่เต็มเร็วแล้วก็ขัดง่ายนะครับขัดนี่มันจะขัดมันจะกรอบนะครับก็คือมันจะขัดง่ายแต่ถ้าเป็นตัวแลกเกอร์ เงานี่มันจะขัดหนืดแล้วก็แห้งช้ากว่า sealer นะครับ sealer จะแห้งง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับใช้แปรง ขนกระต่ายเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เป่าทำความสะอาดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทา เพื่อเกิดฟิล์มสีนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ shellac แห้งแล้วนะครับ เราก็มาขัดให้มันลื่นแล้วก็มาทาแบบนี้ครับ ทาเที่ยวหนึ่งก่อนนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เที่ยวหนึ่งนะ
เราค่อยมาลูบๆแล้วขัดทาอีกนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราทา shellac แล้ว2เที่ยวนะครับ เราก็จะมาทา sealer เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ ผมจะทา เป็น แลกเกอร์เงานะครับ นี่ครับ เป็นแลกเกอร์เงานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผสมทินเนอร์เช่นกันนะครับ นี่เป็นแลกเกอร์เงานะครับ ส่วนนี้เป็น sealer นะครับ ส่วนนี้เป็นแลกเกอร์เงานะครับ ส่วนแผ่นตัวนี้ผมจะทาด้วยเคลือบด้วยแลกเกอร์เงานะครับ มาจะดูกันว่าระหว่าง sealer กับแลกเกอร์เงาจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาแปรงก่อนนะครับ
นี่นะครับตัว sealer
แล้วก็นี่ตัวเงาจะออกแดงกว่า sealer จะออกเหลืองกว่า
นะครับเนี่ยครับ